สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาร้านดาตะวันนะครับ ผมที่ตลาดสดธนบุรีนะครับ ก็จะพามาดูการทำอ่า lobster นะครับผมกุ้งมังกรนะ เดี๋ยวจะพาไปดูการทำอ่าอาหารนะครับผมนี่ครับ มังกรสดๆ ใหม่ๆ ไม่ต้องยังไงเขาซื้อแล้ววะ สดสดเป็นๆครับผมร้านดาตะวันนะครับใครสนใจก็ตามมาได้นะครับผมโคตรอลังการ
นี่จับจับขวดให้เลย
มาดูขั้นตอนการทำนะครับผมเฮ้ย
เอ๊ะ
อันนี้เลือดวะ
เออ
ดูเลือด
นี่คือวิธีการเอาเลือดครับ เลือดมังกรยักษ์ โอ
อันนี้คือ้เลือดมังกรนะครับผม
เลย
สดสดเป็นเป็น แอะเฮ็ดไว้
คือมันเดือ
เลือดเยอะมากเลย
คือมันเดือ คือว่า
เอาแล้วเดี๋ยวเค็มเกิน
ด้วย
อืม อาจารย์
ทำลายกันนะลิ <laughs>
รวดให้แล้วผู้รวด
เดี๋ยวไปเอาปูออกไหม
เอาเวลาจะดิ
โอ้เป็นๆเลยครับ ยังดิ้นอยู่เลย
โอ้โห
อันนี้คนจีนซื้อใช่ไหม
ใช่ครับ โลแปดครับโลแปด
โลแปด เจ็ดพันกว่านะเจ็ดพันสาม
โอ้ โคตรแข็งอ่ะ แข็งเลย
ระดับเชฟผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ประสบการณ์ทำมาประมาณกี่ตัวพี่
โอ้หลายร้อยตัวอยู่นะ
ห้าร้อยตัว
หลายร้อยตัว
ร้อยตัว หลายร้อยตัว <laughs>
ดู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 
มังกร ภาษาอังกฤษเรียก lobster ครับผม อันนี้จะทำเมนูอะไรนะ
หืม
จะทำเมนูอะไรนะ
เอานึ่งเปล่าๆครับ
อ๋อ นึ่งเปล่าๆ
ใช่